สามสิบฟองหกสิบบาท คุ้มค่าปะครับแม่
คุ้มคุ้มมากเลยค่ะ
ทราบว่าโครงการนี้ดีหรือเปล่า
ดีครับ ช่วยคนจนได้เยอะครับผมครับผม
แล้วลดภาระค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนของพี่มากน้อยเพียงใด
ได้เยอะเลยครับผม
ถือว่า happy กับโครงการนี้นะครับ
ชื่นใจชื่นใจขอบคุณนะคะ
แตงโมหวานมาก
คนนี้คุ้นมากเลย
มาขึ้นมา
อยากทราบว่าโครงการนี้มันดีหรือเปล่า
ดีครับ เพอเห็นเขาผ่านมา ก็ก็เลยรีบมาเลย เพราะว่า
รีบมาต่อคิวเลย
ใช่
แล้วปกติที่บ้านทานไข่เยอะไหมครับ
ชอบทานกินไข่ทุกวันเลย
ถือว่าโครงการนี้ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนเยอะมาก
ดี
มากน้อย
มากเลยเขาเขาประหยัดไปเยอะเลยแหละ
ทราบว่าพี่เห็นข่าวประชาสัมพันธ์โครงการนี้จากที่ไหนครับ
เฟซบุ๊กครับผม
เฟซบุ๊กของคุณเสาวณีใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็ถือว่า